คอมช้า อยากหาโน้ตบุ๊กสักเครื่อง จะตัดต่อหรือโหลดไฟล์หนักให้ทันใจนาย แต่บางเวลาก็อยากเล่นเกมอ่ะ จะซื้อรุ่นไหนดี วันนี้ค่ะเมจิจะมาเลือก เจ็ด โน้ตบุ๊กสเปคคุ้ม คุ้มค่าในงบประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทมาให้เลือกกันค่ะ และที่สำคัญค่ะยังมีโปรโมชั่นซื้อแบบลดภาระมาให้ด้วยนะคะใครที่ใช้โน้ตบุ๊กนะคะ เริ่มมีอาการช้า เร็วไม่ทันใจ อยากจะได้โน้ตบุ๊กสเปคแรงๆ ไว้สักเครื่องหนึ่งค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ โน้ตบุ๊กเนี่ยพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี พี ยู หรือว่า แรม นะคะ ราคาของโน้ตบุ๊กเนี่ยก็เลยลดลงมาเยอะมาก ทำให้เราเนี่ยเอื้อมถึงได้ง่ายมากขึ้น มีตัวเลือกเยอะแบบนี้ จะมีตัวไหนที่เหมาะกับเราบ้าง ไปดูกันเลยค่ะโดยโน้ตบุ๊กรุ่นที่เราคัดมานะคะ จะเป็นรุ่นที่สเปคดีๆ จากแบรนด์ดังๆ ทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมได้แบบไม่สะดุดแน่นอน แล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้านำไปทำงานไม่ว่าจะเป็นตัดต่อทำกราฟิก หรือว่าโหลดไฟล์หนักๆเนี่ยทำได้แบบสบายใจเลย เพราะการแสดงผลในการเล่นเกมนะคะ มันใช้พลังเยอะกว่า ดังนั้นเนี่ยในการเอาไปทำงานค่ะ รับรองเลยว่าทำงานได้แบบสบายใจ ทำงานได้แบบชิลๆแน่นอนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้กันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ เปิดประเดิมกันด้วยโน้ตบุ๊กที่บอกว่าขายดิบขายดีของแทบจะขาดตลาดนะคะ กับโน้ตบุ๊ก Dell Gaming จี สิบห้า ค่ะ จากแบรนด์ประกันเทพ On-Site Service ซ่อมให้ถึงบ้านเลยนั่นเองจ้าตัวเครื่องนะคะมาพร้อม ซี พี ยู Intel รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Intel Gen สิบสอง ค่ะ ที่ทาง Intel เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะคะว่าแรง เครื่องนี้นะคะจะได้ ซี พี ยู รุ่นใหม่จาก Intel คือ ไอ ห้า Gen สิบสอง และได้เทคโนโลยีใหม่อย่าง แรม ดี ดี อาร์ ห้า ที่เป็นแรมรุ่นใหม่ด้วย ที่ขยับความแรงจาก แรม ดี ดี อาร์ สี่ นั่นเอง มีหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด Full เอช ดี สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้ได้ภาพเนี่ยที่ลื่นไหลเหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะ เมจิคิดว่าจะดีกว่านี้ถ้าได้หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แต่ถ้ามองว่าแลกกับ ซี พี ยู Gen สิบสอง รุ่นใหม่กับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า ในราคานี้ อืม ยอมก็ได้นะคะ และเขาเนี่ยยังให้มาเป็น Windows สิบเอ็ด แท้ด้วย ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะด้วยแรมที่มีมาให้ถึง สิบหก กิกะไบต์ และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ทำให้เหมาะกับใครที่ต้องการเครื่องที่ประมวลผลเร็วๆ ทำงานหนักได้ หรือว่าเอาไว้เล่นเกม รุ่นนี้เหมาะมากค่ะ สำหรับใครที่สนใจเจ้าโน้ตบุ๊ก Dell Gaming จี สิบห้า นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาที่เขาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ราคา สามหมื่นหกพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีประกันให้ สอง ปีแบบ On-Site Service นะคะ ซ่อมให้ฟรีถึงที่บ้านเลยค่ะ ถ้ารุ่นก่อนหน้ายังไม่โดนใจค่ะ อยากได้รุ่นที่การ์ดจอแรงกว่านี้ เมจิมีมาแนะนำค่ะกับ asus tuf Gaming เอ สิบห้า ค่ะ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังนะคะของ เอ เอ็ม ดี Notebook เลย เรียกว่าทรงพลังแต่ว่าราคาเนี่ยยังน่ารักอยู่ ราคาเนี่ยไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะจ๊ะ โดยโน้ตบุ๊ก asus tuf Gaming เอ สิบห้า ตัวนี้นะคะใช้ชิปประมวลผลของค่าย เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าพัน เอช ตัวแรงเลย จับคู่มากับตัวแรงอย่างการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ซึ่งเป็นการ์ดจอ gaming ที่จะทำให้เล่นเกม สตรีมมิ่งแบบออนไลน์ก็เร็วลื่นไหล มาพร้อมกับแรมขนาด สิบหก จิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ และความจุแบบ เอส เอส ดี เอ็ม ทู ขนาดพื้นที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ หน้าจอมีความละเอียดระดับ Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส เหมือนกัน แต่รุ่นนี้จะได้อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เหมาะกับเกมเมอร์มาก ๆ แล้วจะได้ Windows สิบ แท้พร้อมใช้ และมีประกันนานถึง สอง ปี โดย TUF Gaming เอ สิบห้า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ gaming โน้ตบุ๊กตัวจบนะคะ ไม่ต้องไปอัพสเปคเพิ่มแล้ว ตัวนี้ค่ะจัดไปได้เลยค่ะ กระโดดมาที่อีกเจ้าหนึ่งค่ะกับ Lenovo นะคะ ที่เขาออกรุ่น ideapad Gaming สาม มา เป็น Gaming Notebook สำหรับใครที่เป็นสายประหยัดค่ะ สเปคคุ้ม ตัดต่อดี เล่นเกมได้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ เลย โดย ideapad Gaming สาม ตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า ของ Intel Gen สิบเอ็ด อย่างรุ่น หนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ เอช ได้การ์ดจอ gaming นะคะ อย่าง NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ รุ่นนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้การ์ดจอรุ่นท็อปอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ Series ค่ะ แต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วหากคุณเนี่ยจะนำไปเล่นเกมนะคะ ก็ไม่ได้กินสเปคหน้าจอหนักมาก แถมติดตั้ง Windows สิบเอ็ด แท้พร้อมใช้งานมาให้เลยนั่นเองค่ะ เขาเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส อัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ค่ะ เครื่องนี้เนี่ยเขาจะแอบแฝงกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ มาให้ด้วยนะคะ ที่ตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง ตัวปุ่มเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีตัวหนังสือเป็นสีฟ้า แน่นอนว่าต้องถูกใจสาย gaming แน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำหนักค่ะ เพียงแค่ สองจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วก็สเปคต่างๆ ค่ะ เมจิว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายออฟฟิศค่ะ เช้าๆเนี่ยก็ถือไปทำงานนะคะ แบบเรียบหรู แต่ตอนเย็นค่ะ ใครจะรู้ว่าวิญญาณเกมเมอร์เนี่ยจะเข้าสิง แล้วก็อาจจะชวนเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นเกมกันแบบมันๆก็ได้นะคะ และสำหรับราคา Lenovo ideapad Gaming สาม ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห หกพันเก้าร้อย บาท มีประกันให้นะคะนานถึง สอง ปีเลย แล้วก็สามารถเคลมประกันอุบัติเหตุค่ะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใน หนึ่ง ปีแรกนั่นเอง สำหรับตัวนี้เนี่ยเมจิว่าคุ้มค่ะ อีกหนึ่งใน gaming โน้ตบุ๊กที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ Acer Nitro ห้า นั่นเอง สำหรับตัวที่เมจินำมารีวิวนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองค่ะ ดีไซน์สวย สเปคสูง และที่สำคัญค่ะ ยังมาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core i Gen สิบเอ็ด ราคาก็เพียงแค่ สามหมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ โดยโน้ตบุ๊ก Nitro ห้า ตัวนี้นะคะ ประกอบไปด้วย ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช ทำงานร่วมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิกะไบต์ ที่เร็ว แรง ลื่นกว่ารุ่นก่อนๆ ตอบโจทย์โปรแกรมหรือว่าเกมที่มีภาพกราฟิกสูงๆ ประมวลผลหนักๆ แน่นอนว่าในส่วนของแรมเนี่ยก็จัดมาให้ที่ แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ รองรับการอัปเกรดเพิ่มด้วยค่ะ และมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel ไอ พี เอส เกรดสูง ที่มีค่าความเที่ยงตรงของสี เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองรับ Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้ความลื่นไหลทั้งการเล่นเกมหรือว่าทำงาน แน่นอนว่าได้ Windows สิบ Home ของแท้ใช้งานได้ทันที คีย์บอร์ดไฟ อาร์ จี บี แค่เปิดเครื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าวิญญาณเกมเมอร์เนี่ยเข้าสิงทันทีเลยค่ะ เรียกได้ว่า Acer Nitro ห้า จัดเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่ทรงประสิทธิภาพมาก ๆ เลยค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับสาย gaming สายตัดต่อค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาค่าตัวน้องค่ะอยู่แค่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แถมเขาเนี่ยยังรับประกันถึง สาม ปีแบบ On-Site Service ไปซ่อมให้กันถึงบ้านเลยจ้ะ เรียกได้ว่าคุ้มมาก ๆ เลย ผ่านไปแล้วนะคะกับ สี่ โน้ตบุ๊กคุ้มค่าราคาโดนใจค่ะ มีใครถูกใจตัวไหนไปแล้วหรือยังคะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีนะคะเมจิเนี่ยมีโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มาแนะนำสำหรับใครที่ชอบหน้าจอใหญ่นะคะ อยากตัดต่อได้แบบจุใจหรือว่าเล่นเกมได้แบบจุใจค่ะ กับ msi gf เจ็ดสิบหก Katana นั่นเองค่ะ โดยเจ้า msi gf เจ็ดสิบหก Katana มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ จะเล่นเกม ดูหนัง ตัดต่อ ก็สบายตาเห็นชัดทุก detail ไปเลย และชิป Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ gaming NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิกะไบต์ มั่นใจได้เลยว่าทรงประสิทธิภาพในการเล่นเกมกราฟิกสูงๆ หรือว่าตัดต่อนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้า จี เอฟ เจ็ดสิบหก ตัวนี้เนี่ยเขาได้ศิลปินชาวญี่ปุ่นอย่างคุณซึโยชิ นากิโนะเนี่ยมาออกแบบด้วย ภายใต้แนวคิดนะคะซามูไรคาตานะด้วยค่ะ ให้ความรู้สึกที่เรียบง่ายแต่ว่าเฉียบคม และโดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะ งานประกอบเนี่ยแน่นมาก ด้วยพลาสติกเกรดสูงสีดำแซมสีแดง คีย์บอร์ดไฟ แอล อี ดี สีแดง ปรับได้ สาม ระดับ แถมระบบระบายความร้อนแบบ Cooler Boost ห้า ไปป์ หก เส้นแบบใหม่ ช่วยให้สามารถระบายอากาศได้อย่างดีเยี่ยม อย่างที่บอกไปค่ะ ด้วยขนาดหน้าจอใหญ่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ก็ต้องแลกมากับน้ำหนักที่หนักนิดนึงนะคะ ประมาณ สองจุดหก กิโลกรัม แต่ถ้าให้เทียบกับโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วยุคก่อนๆเนี่ย ก็ถือว่าเบาขึ้นมากเลยค่ะ แถมยังได้ Windows สิบเอ็ด Home แท้ รับประกันอีก สอง ปี ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ใครที่เป็นสายตัดต่อ สายออกแบบ สายเกมเมอร์ เมจิว่าห้ามพลาดเลยค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ชอบโน้ตบุ๊กแบบบางๆ เน้นพกพา แต่ก็อยากได้สเปคแบบเกมเมอร์ค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะกับ Acer X นั่นเองค่ะ จะนำเข้าไปในที่ประชุมเนี่ยก็เลิศ แต่ว่าจะนำไปเล่นเกมเนี่ยก็ปังแน่นอนค่ะ สำหรับ Acer X ตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่มาแรงค่ะสำหรับสายครีเอเตอร์นั่นเอง ด้วยดีไซน์ที่ดูดีกระทัดรัด เน้นพกพาค่ะ สะดวกสบายตามเอกลักษณ์ซีรีส์ Acer Swift นั่นเอง แต่อัปเกรดให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วย ซี พี ยู จากค่าย เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ ยู ตัวแรงและประหยัดพลังงานมาก และได้เป็นการ์ดจอรุ่นตัวท็อป NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เลย สเปคจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่อัดแน่นด้วยคุณภาพมาอยู่ในหน้าจอ Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส ขนาด สิบสี่ นิ้ว แต่น้ำหนักเนี่ยเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ถูกใจสายครีเอเตอร์ที่ชอบพกโน้ตบุ๊กออกไปทำงานตามสถานที่ต่างๆ มากๆเลย และอีกหนึ่งจุดเด่นของ Acer Swift นะคะ นั่นก็คือเขามีระบบสแกนนิ้วมือป้องกันรักษาความปลอดภัยได้ด้วยนั่นเองค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ ติดตั้ง Windows สิบ Home แท้พร้อมใช้งาน ที่สำคัญนะคะ รับประกันถึง สาม ปี On-Site Service ฟรีถึงบ้านเลยค่ะ ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับชาวออฟฟิศ นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการโน้ตบุ๊กสเปคดี ๆ สักเครื่องหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเพิ่มแล้วนั่นเองค่ะ แถมราคาเนี่ยยังน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เพียงแค่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็เดินทางกันมาจนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าเหมาะมากๆกับสายเกมเมอร์ตัวจริงนะคะ และที่สำคัญเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยเขายังเป็นแบรนด์ขวัญใจเหล่าเกมเมอร์ด้วย ไม่ว่าจะด้วยดีไซน์หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆของเขานะคะ กับแบรนด์ rog Strix g สิบห้า นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์ไม่ต้องพูดถึงราคาก็คุ้มค่า ถ้าใครอยากรู้เรื่องสเปคแล้วเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ เจ้า จี สิบห้า ตัวนี้ค่ะ เขาใช้ชิปประมวลผลตัวแรงอย่าง เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช และการ์ดจอซีรีส์ตัวท็อปอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ Series คือ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เรียกได้ว่าเร็วแรงรองรับทุกเกมในตลาดตอนนี้ได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะยังได้แรม สิบหก จิกะไบต์ เยอะแบบเหลือๆไปเลยค่ะ ดีไซน์โดยรวมเท่สมกับเป็น อาร์ โอ จี ค่ะ บริเวณฝาหลังเนี่ยมีลวดลายเขียนว่า อาร์ โอ จี ขอบจอเนี่ยก็บางเฉียบเห็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วกันแบบชัดๆเลย ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ชาวเกมเมอร์สาย เอฟ พี เอส เนี่ยเดินยิงรับรองถูกใจเลย น้ำหนักเครื่องเนี่ยประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ไม่หนักมาก และมี สอง ฟีเจอร์เจ๋งๆ ค่ะ อย่างไฟคีย์บอร์ด อาร์ จี บี ไฟ Surround Light Bar รอบตัวเครื่องเลย และระบบระบายความร้อนอัจฉริยะอย่าง อาร์ โอ จี Intelligence Cooling ที่ทำงานร่วมกับสารโลหะเหลวจากทาง Thermal Grizzly เป็นตัวช่วยในการระบายความร้อนให้กับชิปประมวลผล แทนการใช้ซิลิโคนนำความร้อนแบบปกติ นับว่าส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นอย่างที่หาไม่ได้ใน gaming โน้ตบุ๊กทั่วๆไปเลย แต่ตัวนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าเขาเนี่ยไม่มีกล้องเว็บแคมมาให้ ถ้าใครจะใช้ซูม ใช้ stream เกม ต้องซื้อมาติดตั้งแยกนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็ครบครันเลย ได้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ Home แท้พร้อมใช้งาน มีรับประกัน สาม ปีแบบ On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน พร้อมประกันอุบัติเหตุใน หนึ่ง ปีแรก ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะคะ ราคาเนี่ยอยู่เพียงแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหา gaming โน้ตบุ๊กที่สเปคดีๆ ราคาคุ้มค่าราคาเอื้อมถึงแบบนี้นะคะ ก็ต้องรีบจัดกันเลยค่ะ ก็ครบกันแล้วนะคะกับ เจ็ด โน้ตบุ๊กสำหรับสายเล่นเกมและสายทำงานที่เมจิเนี่ยคัดมาให้ทุกคนในวันนี้ค่ะ แต่ละรุ่นเนี่ยน่าสนใจแล้วก็มีฟังก์ชันเนี่ยต่างกันเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กราคาคุ้มค่า โน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ โน้ตบุ๊กสำหรับสายพกพา หรือว่าโน้ตบุ๊กสำหรับใครที่ชอบดีไซน์ที่สวยแบบสายเกมเมอร์ตัวจริงก็ต้องห้ามพลาดเลยนั่นเองค่ะและเมื่อเลือกโน้ตบุ๊กที่ชอบได้แล้วนะคะ อย่าลืมไปซื้อโน้ตบุ๊กผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี ที่ร้านขายอุปกรณ์ชั้นนำค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เจ ไอ บี Advice Banana ไอ ที ASUS Acer และ Lenovo หรือว่าร้านค้าชั้นนำอื่นๆทั่วไปได้เลยค่ะ แถมยังสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือน และยังมีส่วนลดอื่นๆสำหรับผู้ที่ถือบัตร เค ที ซี ด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมอีกเรื่องนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อให้ทราบทุกข่าวสารกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย